ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เพื่อความปลอดภัย กรุณาซื้อกลับบ้าน ขอบคุณจ้า อ้าว ทำไมเก้าอี้เยอะจังเลย อ๋อ ไม่ได้เก็บ ไม่ได้ให้นั่งเลยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่า หรือว่าให้ซื้อกลับบ้าน ทำไมเก้าอี้เยอะแยะ ไอ้ที่เยอะนี่คนนั่ง
ไม่ใช่ตำรวจรอเห็นที่
ไอ้คนนี้เจ้าของร้านเขานั่ง ร้อนจัด นั่งตรงนู้นตรงนี้ ก็เลยดูเยอะ แต่ไม่มีคนหรอก แม่ค้าไม่ได้ใส่แมสแล้ว ใส่ไอ้โม่งเลย ปลอดภัย แม่ค้าแม่ค้าบอกปลอดภัยดีกว่า
โม่งเนาะ
ใส่แมส เล่นไอ้โม่งเลย เอาแล้วลูกค้าก็ไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย ฮะ ไม่อยากให้เห็นน่ะ
ค้าแก่แล้ว
โอ้โห แม่ค้าบอกว่าเขาแก่แล้ว ไม่อยากให้เห็นหน้า
เดี๋ยวลูกค้าหนีหมด
แต่ร้านนี้ปลอดภัย เนี่ย เยล ล้างมือก่อนนะครับ นี่ ลวก ตะเกียบ ช้อน ส้อม ถูกสุขลักษณะ ใช้ได้ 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 หาร้านแบบนี้ยาก แม่ค้าใส่ไอ้โม่ง <laughs> เท่านี้ก่อนครับ